โอ้ นี่ แอดมินเห็นข่าวนี้แล้วก็โอ้โห มาอีกแล้วท่านผู้นำ นะหลังจากเมื่อวานนี้มันไปชูรูปปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ วันนี้มาอะไรอีกแล้วมันชูนโยบายอีกแล้ว บอกจะยกเลิกเกณฑ์ทหารทันที นะ ยกเลิกเกณฑ์ทหารทันทีสุราก้าวหน้าทันทีนะ สมรสเท่าเทียมทันที นะรัฐสวัสดิการทันทีโอ้โห ทำทันทีทันใดทันใจ ฉับไวทันเร่งด่วนไม่ เขาช่างคิดคำดีนะ เขาก็มันเป็นวัฒกรรมแหละครับ นะมันไม่ทันทีทันใดเดี๋ยวนั้นหรอก นะมันก็เป็นวัฒกรรมอะหลอกสามกีบได้ดี สามกีบก็ชอบแหละชอบ นะ แต่ทำไมไม่มีปฏิรูปสถาบันทันทีก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาคงไม่กล้าพูดหรอก เดี๋ยวโดนยุบเดี๋ยวโดน ไอ้นี่ ยุบพรรค นะครับ เขาไม่กล้าพูดหรอกเขาไม่กล้าพูดตรงๆหรอกว่าจะปฏิรูปสถาบันทันทีนะเขาไม่กล้าพูดหรอก พูดปุ๊บผิดกฎหมายทันทีอะนะส่อผิดกฎหมายส่อโดนยุบพรรคส่อติดคุกทันทีเขาก็เลยไม่พูด ก็เลยเอานี่แหละ นะเอาเรื่องอื่นไปก่อน นะยกเลิกปฏิรูปทหารเนี่ยนะ ยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ย นะ สามกีบอกชอบมากนะ เอาไว้เวลาเกิดสงครามแล้วค่อยสมัครเอาละกันแบบยูเครนนะ เนี่ย ไม่เห็นเหรอยูเครนก็เป็นยังไงเวลาเกิดสงครามทีก็รับสมัครอาสาสมัครอย่างนั้นแหละ นะครับ ที่ว่าจะไปสมัครยูเครนอ่ะเห็นไหม ทหารจะได้อ่อนแอไง นะ นั่นแหละครับบั่นทอน สถาบันไปเรื่อยๆ ถ้าใครบอกว่าสถาบันมันประชาชนล้มไม่ได้นี่ไงล้มได้นี่ไง ล้มได้โดยผ่านกฎหมายนี่ไง ก็ลองคิดสภาพได้พวกนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโต มันจะแก้อะไรอีกอะนะแก้ทหารเสร็จยกเลิกไอ้นั่นไอ้นี่นะทวงคืนอะไรทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะ ยกเลิก112อย่างเงี้ยนะ เผลอนะมันอาจจะ ยกเลิก ไอ้นี่เลยก็ได้นะครับยกเลิกอะไรอ่ะ ยกเลิกอันเนี้ยยกเลิกแบงค์นะไม่ต้องมีรูป ในหลวงอะไรเงี้ย นะ เผลอๆมันอาจจะเอาไอ้2475กลับมาใช้ก็ได้ นะครับ ล้มให้หมดล้างให้หมด นะ ถามว่ามันจะได้เป็นนายกเหรอนะครับแอดมินว่าคงไม่ได้เป็นหรอกนะเอาจริงๆนะแต่มันก็คงจะได้ คะแนนเยอะอยู่หรอกจากไอ้พวกสามกีบดูทรงแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากล้มสถาบัน เจนของแบบประมาณ เจนคนรุ่นใหม่อะเจน เขาเรียกว่าเจนซีป่ะ นะ ประมาณอายุ18 25อะไรเงี้ย ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกอะนะแล้วก็ไปจนถึง30กว่าๆอะไรเงี้ย นะมันก็คงจะได้เยอะอยู่หรอก นะ เพราะคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ อยากล้มสถาบันไง ไม่เป็นไรอยากล้มสถาบันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นะก็คงมาเป็นอันดับ รองๆเพื่อไทยอ่ะ นะครับแต่ไงเพื่อไทยก็ชนะอยู่แล้วแหละ นะ แต่ไอ้ฝั่งลุงตู่เนี่ยแม่ นะ <laughs> อันเนี้ยยังเดาไม่ออกเลยว่าลุงตู่จะกลับมาไหมอันนี้ยังเดาไม่ออกเลย นะ ไอ้ฝั่งนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกครับไอ้ฝั่งเพื่อไทยก้าวไกลเดี๋ยวมันก็ตัดคะแนนกันเอง นะ แต่ไอ้ฝั่งลุงตู่เนี่ยดิ แม่ ถ้าทางจะเหนื่อยนะ ถ้าลุงตู่ไม่ลงนี่น่าจะเสร็จอุ๊งอิ๊งนะแอดมินว่าเอาจริง นะครับพอดูภาพจากทรงแล้วลุงตู่เหนื่อยเหนื่อยยังไงไม่รู้ เนี่ยขนาดเนี่ยข่าวขึ้นค่าแรงเนี่ยแกยังโอ้โหดูดิ ดูแบบท้อแท้เหลือเกิน นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ